สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็พามาเข้าป่าเห็ดอีกแล้วนะคะ ฝนปล่อยๆก็เลยฝนเพิ่งเบาก็เลยเพิ่งมาถ่าย ก็ได้มาบ้างแล้วนะคะ ทั้งตูมทั้งบาน แต่อันนี้เรามาเจอพีคมาก เป็นไข่เลยนะคะ ไข่มังกรเลย ตรงนู้น
Wow.
นี่เป็นไข่นะคะ ไหลมาเป็นไข่ ไข่ไข่ นู่นนะคะ ใช่หมดเลย มันมีอยู่ข้างบนด้วยอีก แต่เดี๋ยว วางก่อน นี่เห็ดละโงกนะคะ อันนี้เห็ดละโงกเหลือง แล้วก็เป็นไข่มันด้วย นี่นะคะ โอ้ยจะเหยียบเห็ดไหมนู่น คนก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เยอะเหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็มีค่ะ นี่ แล้วก็เป็นไข่อยู่งูนอีก กลัวนะ กลัวเหยียบไข่เห็ด โอ้ยอยู่นี่ด้วย นี่นะคะ ไข่ ลงมาจากข้างบนนู่นเลย เป็นไข่ลงมาเลย โอ้ ข้างล่างนู้นก็เห็นเหลืองๆนะคะ อันนั้นจะบานแล้ว โอ้ย ตรงนู้นก็มีนะคะ ตูม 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 นี่ก็เป็นไข่เหมือนกัน ไข่เห็ด โอ้ย มันชันนะคะ อันนี้เป็นดอกบานเนาะ พาดูอีก อันนี้ดอกกำลังสวยๆ เจอเป็นไข่มังกรเลยนะคะ โอ้ลงไปยันข้างล่างนู่นเลย อันนี้โผล่แล้วเหลือง น่ารับประทาน ขึ้นไปยันนู่นเลย โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะคะ ข้างล่างก็เป็นไข่ก็มี เห็นขาวๆ เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเก็บ หมูตะกี้ไป เราก็มาเจออีกแล้ว นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย
Wow.
อันนั้นหญ้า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 บังอยู่ อุ้ย ดอกกำลังสวยเลยนะคะ ดูนอีกค่ะ มันชันนะคะ ถ่ายยากนิดนึง นู่นอีกดอกนึงนะคะ แล้วก็เป็นไข่ด้วยค่ะ เป็นไข่มังกรเลย อันนี้เหลืองทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะคะ โอ้ย ลื่นลื่นลื่นไหล สวยๆเลย จากหลังที่เราเจอไข่มังกรเมื่อกี้เนาะ สนุกเลยค่ะ วันนี้ ฝนก็ตกนะคะตอนนี้ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้ม ขอเก็บเห็ดก่อนค่ะ มาพออีกแล้วเด้อพี่น้อง กำลังเห็นบนนี่สีอีหยังสีเหลือง เป็นไข่เลยนะ กำลังเป็นไข่มังกรเลย เอ้ย จะแอบเก็บยากนิดนึง นี่ไข่สีเหลืองนะ ดอกสีเหลือง นานก็ไข่สีเหลืองค่ะ โอ้ย อยู่ในใบไม้นี่อีกนะคะ โอ้ ดูความชัน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะคะ อุ้ย สะอ่อนสะอ่อน หลังจากที่เราขึ้นมาจากข้างล่างนะ ที่ได้เห็ดเมื่อกี้ ขึ้นมาบนนี้เรามาเจอไข่มังกรอีกแล้วค่ะ ไข่มังกรลูกงามๆ
Wow.
ใหญ่มาก ตรงนี้อีกนะ เดี๋ยวจะพาดูว่ามันมีอีกไหม เหนื่อยมาก อันนี้เห็ดบานแล้วโรยอะ เราจะพักอยู่ตรงนี้ก่อน <sighs> ค่อยไปต่อ แงะไข่มังกรก่อนสิ นี่นะคะ โห อยู่นู่นอีกสองลูก เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนนะคะ พาดูวิวนะคะ ฝนตกแล้ววันนี้ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกอยู่ เดี๋ยวเราจะไม่ ไม่ถ่ายนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านทีเดียวถ่ายฝนตก พาดูวิวค่ะ ลงมานะคะ ว่าจะกลับบ้าน รถเราจอดอยู่ทางนู้นนะคะ
หน้ารถ
เก็บอยู่หน้ารถ
เอ้าติดกู
นี่สวยๆเลย นี่นะคะ ดอกใหญ่มาก
ระวังระวัง
นี่ อันนี้ อันนี้ไข่ นี่ดูความใหญ่นะคะ โอ้โห
นะครับพี่หลุด
ไข่ ไข่เห็ด
อืมอืม
ใช่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนนะ
มีดเจ้าของมา
เฮ้ย นี่นะคะ ผลงานของวันนี้ ได้ไข่มังกรมาเยอะค่ะวันนี้ อันนั้นโคตรเห็ด ดอกใหญ่ ตกใจมาก นึกว่า มันใช่เห็ดไหม ใหญ่จัด และอันนั้นก็เป็นเห็ดดิน พวกเห็ดน้ำหมาก เห็ดหน้าแร่ เห็ดหน้าขาวนะคะ อันนี้เป็นเห็ดตะไคร้ เห็ดหอม ปิ้ง ตำน้ำพริก อร่อย ไปเก็บที่ป่าหนองบัวจ้า ออกรอบสองแล้ว
รอบสองรอบสามแล้ว
รอบสองรอบสามแล้ว เห็ดออกดีมากเลยปีนี้ ฝากติดตามช่องวารีบุญเกิดด้วยนะคะ กดติดตามกดถูกใจกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ